ยุบสภา หยุดคุกคามประชาชน แก้รัฐธรรมนูญ สวัสดีครับ สวัสดียามดึก เพลงนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วครับวันนี้ขอ ฟ้าลุ่มอีลาวดีคืนนี้ มีแต่ดาว แจ่มแสงแวววาว เป็นนักข่าวสว่างสวัย เสียงคลื่น เรา ฤดีคืนนี้ ข้าเปลี่ยวใจ เหน็บหนาวสวงใน แปลกชะไหนข้าเศร้าวิญญาณ ข้ามาทำศึก รำเข็น เหนื่อยแสนยากเย็นไม่เว้นว่างเปล่า เพื่อสักเช้า ต้องกูถึงจะตายจะอยู่ขอเชิดชูมังตราม ดวงใจ ข้ามอบจอมขวัญ มันรักต่อกัน มิ่งขวัญ จันทรา กู สู่มา ยอดชูรักเจ้าเพียงเอ็นดู ไว้เชิดชูดวงแดง ไปรบอยู่แห่งไหน ใจ คะนึงถึงเจ้า เคยเราลมชมแม่ ข้ากลับ มาเมืองแปร มองเลี้ยวแลแสนเปลี่ยว เปล่า ไม่มี แต่เงา ข้าเศร้า อะไร หัวใจแทบขาด อนาถ ใจ ไม่ไหว เจ็บใจคนรักโดนลังแก ข้าจะเผาเมืองแปรให้มันวอดวาย จะตายให้เขาลือชายจะให้เขา ลือชายว่ามากพิษบูผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะสิบทิศ ผู้ ชนะ สิบ วันนี้มาเลยมากแต่เพลงนี้เป็นเพลงโปรดนะครับนะ ผมชอบร้องในช่วงเวลาที่มันกำลังเข้าได้เข้าเข็มนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเพื่อนๆทาง Facebook เพจพิทบูโซนนะครับแล้วก็เพื่อนๆทาง YouTube วันนี้ เราก็เจอกันอีกนะครับช่วงนี้นะครับ พวกนักสู้ช่องนักสู้ใช่ช่องไม่ใช่ครับคือเป็นของพี่ๆน้องๆในนี้แหละครับนะเขาก็ขออนุญาตในการที่จะดูด คลิปของผมไปเผยแพร่นะครับนะก็ ไม่ได้หวงห้ามนะครับก็เขาเอาไปตัดต่อ ก็แค่ขอความร่วมมือว่าอย่าทำให้เสียหายนะครับ ก็เลยต้อง เอา อนุญาตทุกคนนะครับ ส่วนช่องผมก็มีไว้เพื่อจะเป็น จุดเผยแพร่นะครับแต่ก็มีคนดูดไป ใช้ก็ไม่ได้ห้ามนะครับเพราะว่า เป็นการสร้างงานสร้างรายได้นะครับจะดูที่ไหนก็เหมือนกันแหละครับนะดูที่ไหนชมที่ไหนก็ได้สะดวกที่ไหนก็ชมที่นั่นนะครับนะ วันนี้เราผมขอแจ้งให้ทราบนะว่า ตอนนี้นะครับเรา คงเห็นว่าทางภาค รัฐนี่กำลังเริ่มคุกคาม คนที่เห็นต่างนะใช่ไหมครับ ก็มีการ ใช้อำนาจศาลนะครับไปสั่งปิด เพจ สั่งปิดสื่อนะครับซึ่ง ผมมองดูว่ามันไม่ค่อยจะยุติธรรมเท่าไหร่ นะ การปิดสื่อนี่เป็นอะไรที่มันเลอะเทอะมากเลยนะ เขาคิดว่าประชาชนคงจะโง่เง่ามากครับ สื่อวันนี้นะคนประชาชนเนี่ยเขาเลือกเสพนะวันนี้นะเขาได้ใช้ มีการทำลายความนะน่าเชื่อถือนะเพราะว่า จริงๆแล้วศาลนี่นะ ผมว่าตอนนี้นะครับคือที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนนะ ที่เหลืออยู่นะตอนนี้นะใช่ไหมครับ แต่ถ้าศาลถูกแทรกแซงนะครับได้เมื่อไหร่นะครับประชาชนจะพึ่งอะไร นะนี่คือผมว่าเป็น อะไรที่แบบ คือตัวเองจะปิดก็ไปปิดดื้อๆเลยแล้วกันงี้ดีกว่าแต่ว่าอย่าไปใช้ทำไมต้องไปใช้ศาลในการสั่งปิด เพราะกฎหมายคุณก็เขียนเองอยู่แล้วนี่ใช่ไหมครับทำไมคุณจะสั่งปิดเองไม่ได้ทำไมจะต้องไปใช้อำนาจศาลในการปิดผมก็ไม่เข้าใจนะ ก็ปิดไปเลยอยากปิดก็ปิดไปนะ ก็ต้องทำใจนะยุคนี้นะเขาก็ต้องพยายามทุกวิถีทางในการรักษาอำนาจนะเขา พยายามยึดอำนาจมาแล้วนี่ใช่ไหมแล้วเขาเสพติดมัน แล้วเขาก็เขียน ทำวิธีทางทุกทางนะครับ ในการที่จะสืบทอดอำนาจเขาต่อไปแล้วก็เขาก็เลยประกาศถึงความผูกขาด การรักชาติ นะว่ากูนี่รักชาติที่สุด ฉะนั้นชาติจะต้องเป็นของกู <laughs> ใช่ไหมครับนะ คิดว่าประชาชนโง่ประชาชนเขาก็เลือกนะมา ถ้าเกิดสื่อนะมันก็จริงก็เลือกเสพได้ยังไอ้สื่อช่องอวยก็มี ใช่ไหม นั้นมันก็ต้องมีสื่อช่องค้านบ้างสิครับ จะให้แต่ละคนคอยตามอวยนะวันนี้สื่อที่เป็นสื่อหลักแม่งพึ่งไม่ได้แล้วนะ เพราะไอ้พวกนี้มันลงทุนเยอะ มันก็ต้องเป็นต้องการรายได้ มันก็หวังรายได้จากภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นงบประชาสัมพันธ์หน่วยงานรัฐหน่วยงานราชการต่างๆนานามันก็ไม่ค่อยกล้าที่จะซ่ากับรัฐหรอก ใช่ไหมครับ นั้นวันนี้ประชาชนก็ต้องหาช่องทางอื่นในการที่จะเสพ ที่ดูนะครับสื่อหลักนะครับเป็นสื่อที่แบบ ควรจะต้องมีคนติดตามเยอะเพราะเป็นสื่อหลัก แต่ทำไมประชาชนก็ดึงดิ้นรนนะครับ ไปเสพข่าวจากสื่อรองนะครับ ใช่ไหมครับ ก็แสดงว่าคุณภาพของข่าว ในสื่อรองมันเจ๋งกว่านะครับ คนถึงไปติดตามใช่ไหมครับ นั้น การปิดสื่อเนี่ยโอ้โหแบบมึงพลาดมากเลย นะครับกูไม่รู้ว่าใครเป็นกุนซือมึงนะเฮียมึงต้องจับไปตัดหำนะครับ คือการไปปิดสื่อนี่แม่งพลาดยิ่งกว่าพลาดเลยไม่รู้จะพลาดยังไงนะครับนะเพราะว่า มันไม่มีเหตุผลนะครับที่จะไปปิดสื่อ แล้วเลือกปิดเฉพาะสื่อที่ไม่อวยตัวเองด้วยนะโอ้โหจบเลย จบ <laughs> นะครับเห็นไหมว่าวันนี้นะลุแก่อำนาจ ตะโกนด่าเด็ก <laughs> ใช่ไหมถ้าบ้านมึงอยู่ไม่ได้กระโทษพ่อมึง <laughs> ไปใหญ่นะครับนี่ เผด็จการเต็มรูปแบบนะครับ นะผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับ แต่วันนี้นะผมแจ้งไว้ก่อนนะเผื่อผมโดนปิดด้วย <laughs> เพราะว่าโอกาสสูงมากนะครับนะ โอกาสสูงมากงั้นผมก็เลย ทำเพจสำรองไว้นะครับนะยังไงฝากนะพวกเรานะครับไปกด follow ไว้ก่อนนะครับเพื่อเราจะได้ไม่ตกข่าวนะครับ นะก็พิมพ์ง่ายๆเลยนะพิมพ์ภาษาไทยเลยมาร์ค วักพิทบูนะครับพิษต่อเต่านะครับนะ มาร์คพิทบูต่อเต่าเพราะผมเกลียดทหาร <laughs> ผมเลยเลือกใช้ต่อเต่ายิ่งพิทบูนี่ใช้ทอทหารนะครับนะ พออีทอทหารนะบอใบไม้สระอูลอลิงนะครับ บูนี่สระอูอยู่ใต้บอใบไม้นะครับนะบูตัวนี้แปลว่าวัวนะครับแต่ถ้าบูบลูที่แบบสระอูอยู่ใต้ลอลิงเนี่ยแปลว่าสีน้ำเงินนะครับนะนั้นก็พิมพ์ง่ายๆเลยภาษาไทยเลยมาร์คมอม้าสระอารอเรือกระลันและคอควาย นะครับแล้วก็พิทบูนะ เพื่อจะค้นหากันเจอนะถ้าเกิดใครตอนนี้ก็ฝากกดสำรองไว้ก่อนนะกดสำรองไว้ก่อน แสดงว่าแม่งผมต้องมีความสำคัญมากๆเลยกับรัฐบาลชุดนี้ใช่ไหมเราถึงพยายามนะตอนนี้ส่งคนส่ง IO ส่งคนโจมตีส่งคน report ส่งคนยิงเพจผมนะนั้นพวกเราต้องสู้นะครับ ไม่มีความจำเป็นจะต้องกลัว นะครับท้ายสุดนะครับเราต้องกล้าที่จะเผชิญกับความจริง วันนี้มีคนส่งนะครับเอาเพจผมเอาคลิปเก่าที่ผมเคยพูดนะครับ ที่ตอนที่ผมต่อว่าเด็กๆนะครับเรื่องของการ จาบจ้วงสถาบันนะครับส่งมาผมก็ไม่เป็นไรมันก็คือความจริงนะที่ผมพูดมันคลิปของผมนะ นั้นผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกลัวมัน นะวันนี้เกิดมาเราต้องกล้าที่จะเผชิญความจริง นะวันแรกที่ผมประกาศถอนตัวเลยนะที่เด็กๆจับมีการอภิอะไรนะพูดปราศัยบนเวทีผมฟังผมตกใจนะ ผมไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตใช่ไหมครับ แล้วผมไม่เชื่อจะมีใครจะกล้าพูดนะ ผมว่ากูเพ่นวันนี้ว่านะเพราะอะไรครับ เพราะวันนั้นนะผม ประกาศจัดตั้งนะครับทีมกาดอาสานะครับ เพื่อจะไปดูแลน้องๆในเวทีการชุมนุมเพื่อป้องกันมือที่สาม มันมีการชุมนุมครั้งแรกที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยใช่ไหมแล้วก็เห็นมีพวกมือที่สามมาก่อกวนมีอะไรอย่างนั้น ผมก็เลยอาสานะครับเฮ้ยใครนะครับ ที่ว่างนะครับเราตั้งทีมกาดอาสานะครับโดยไม่แสดงตนนะครับโดยไม่แสดงตนนะครับ เข้าไปปะปนอยู่ในนั้นถ้าเกิดมีเจอใครที่ก่อกวนเราต้องช่วยป้องกันดูแลน้องๆนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมประกาศไปแล้วก็ ทีมงานผมก็ไปนะไปที่รังสิตไปเสร็จก็ ผมก็ดูการถ่ายทอดด้วย ทุกคนเลยเฮ้ยพี่โอ้โห เขาเล่นสถาบันผมฟังอยู่ก็ตกใจนะเพราะเรื่องเหล่านี้นะไม่เคยมีใครกล้าพูดหรอกครับ นะครับผมรีบถอนเฮ้ยพวกเรากลับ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 นะครับ ผมเฮ้ยกลับกลับกลับแล้วผมก็ประกาศถอนตัวเลยผมเฮ้ยทำไมพวกคุณแม่งแบบไปไกลนะเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนั้นนะครับก็คือเราไม่พอใจรัฐบาล เผด็จการนะครับ แต่พอมีการพาดพิงสถาบันนะผมก็ยอมรับว่าตอนนั้นนาทีนั้น ผมไม่ต้องการกลายเป็นผู้ให้การสนับสนุน ผมจำเป็นต้องแสดงเจตนาบริสุทธิ์คือถอนตัวนะใครจะว่ายังไงกันอะไรกันผมถูกลูกถูกเต้าถูกอะไรโจมตีผมก็ไม่สนใจว่าเฮ้ย ก็เฮ้ยคือ ชีวิตพ่อไม่เคยนะครับ ว่า เราให้การเคารพสถาบันมาโดยตลอดนะเรื่องสถาบันเราไม่คุยกันใช่ไหมครับ โดนเด็กๆโดนอะไรว่าทำไมมาร์คพิทบูลขี้ขลาดผมก็บอกการ กล้าหาญหรือขี้ขลาด ไม่ใช่การแข่งขันลุยไฟนะครับใช่ไหม ดังนั้นวันนี้ก็เลยเอาแบบโอ้โห ผมก็ไม่ว่าเลยมีคนส่งมาก็ส่งมาบอกไม่เป็นไรหรอกมันคือความจริงผมเคยพูดจริงๆนะครับ ผมก็ยอมรับมันไม่ใช่เรื่องน่าอายนี่ครับใช่ไหมแต่วันนี้พอเราฟังนะครับ ถ้าเราฟังดูนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มัน ไม่มีเรื่องที่ใครเขาจะพูดหรอกเขาจะล้มล้างสถาบัน เขาใช้คำว่าปฏิรูป แล้วผมฟังเหตุผลแล้วก็รู้สึกว่า มันก็ฟังได้นะครับผมก็เลยค่อยๆฟังเขา ทำใจเปิดใจที่จะรับฟังนะ และที่สุด ก็เห็นคล้อยตามนะผมคล้อยตามกับความคิดของเด็กๆและผมว่านี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่สิ่งที่ดีนะ ผมก็ประกาศเลยว่าวันนี้ผมยืนข้างน้องๆนักศึกษา แล้วผมก็ขอโทษพวกเขาที่ผม เข้าใจผิดแล้วก็กลัวเกินจนเกินไป นะครับ เขาจะแชร์รูปที่ผมโพกหัวใช่ไหมแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ ก็มันจริงอ่ะนะครับมันก็จริงอ่ะผม ไม่สนใจแล้วนะครับในเมื่อนั้นผมพร้อมแล้วที่จะเผชิญกับความจริง นะครับผมไม่ชอบการตอหลดตอแหล แสดงอะไรนะคือแสดงละครไม่ชอบ ผมชอบตรงๆผิดก็ผิดมนุษย์เรามีผิดพลาดได้อยู่แล้วแต่ผิดแล้วคุณแก้ไขหรือเปล่า หรือคุณยังดักดาน นะครับอันนี้ก็ฝากพี่น้องนะว่า ใน YouTube ก็ไม่เป็นไรหรอก ไม่รู้ถ้า YouTube โดน ก็คงต้องตั้งใหม่ นะผมก็จะพยายามใช้ชื่อมาร์กอะไรพิทบูแล้วเรานี่นะก็พยายามค้นหากันหน่อยแล้วนะ แต่ถ้ายังไม่โดนก็สู้ต่อไปเรื่อยๆนะ ส่วนพิทบูโซนเนี่ยมันจะโดนหลายรอบแล้วนะครับ เพราะว่าคนติดตามเยอะ คนติดตามก็ประมาณเกือบล้านแล้วนะครับ นี่ดังนั้น มันก็ย่อมเป็นเป้าหมายนะครับที่เขาจะปิดนะครับแต่พวกเราถ้าจะช่วยผมก็คือต้องช่วยกันนะครับนะ ก็ต้องสู้เพราะทุกวันนี้เขาก็ยิงเขาก็ report ผมทุกวันครับนะพวกเราต้องพยายามกด follow กดไลค์นะครับอย่าให้หลุดนะครับอย่าให้หลุดต้องเอาชนะ อัลกอริทึมของ Facebook ให้ได้นะครับนะ วันนี้ผมกำลังสูญเสีย follower นะครับเยอะมากแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะยังไงมาร์กก็ติดลมบนแล้วครับวันนี้นะ คลิปผมนะครับ แม้กระทั่งในเพจที่มีคนติดตามน้อยกว่าแต่คนดูเยอะกว่านะครับดังนั้นก็ไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะผมก็เปิดเพจสำรองไว้ชื่อมาร์คพิทบูเผื่อเพจนี้โดนปิดก็ต่อเพจนั้นได้เลยใช่ไหมครับ นะใช่ไหม ก็ไม่กลัวนะครับวันนี้ผมก็ยังมีอยู่ประมาณ 900,000 ตอนนั้น 990,000 แล้วนะครับจะถึงล้านอยู่แล้วแม่งไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับคนหายไปเยอะตอนนี้เหลืออยู่ 970,000 ขาดอีก 30,000 ครบล้านครับ ก็ฝากนะครับนะ ฝากคนติดตามหน่อยนะว่าให้ครบนะครับ เอาให้ครบล้านให้ได้ครับ ผมก็อยากมีครั้งหนึ่งในที่มีคนติดตามถึง1 ล้านคนครับ อันนี้ขอร้องเลยครับนะ ขอร้องพวกเรานะช่วยหน่อยนะ ครั้งหนึ่งนะผมก็มีเพจที่มีคนติดตามครบ1 ล้านคนนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะนี่คือบอกว่า เด็กๆเขาต่อสู้กัน ผมจะปล่อยให้เด็กๆเขาต่อสู้ตามลำพังไม่ได้ เราก็ต้องมีความรู้ความสามารถที่เรามีอะไรที่จะพอจะช่วยเขาได้เราก็ทำก็แค่นี้นะผมไม่กลัว ถ้าจะต้องถูกปิดเพจก็ต้องปิดก็ปิดก็ปิดไปเพราะอำนาจอยู่ในมือเขาแต่ความเป็นมาร์คพิทบูจะไม่ยอมเปลี่ยนอุดมการณ์ ผมก็จะเป็นผมแบบนี้แหละครับ ผมจะไม่ยอมทรยศต่ออุดมการณ์ตัวเองนะครับ คือใครก็รู้ว่าผมนี่คือใครสมัยก่อนเนี่ยใครแตะต้องพ่อหลวงร.9นี่ ไม่ได้เลยนะ ใช่ไหมครับแต่วันนี้พ่อหลวงไม่ได้อยู่กับเราแล้วอ่ะ ผมไม่ได้เนรคุณท่านนะครับ ผมก็ยังจดจำความดีท่านผมพูดถึงความดีท่านตลอดเวลาว่าท่านคือ King of King นะท่านไม่ได้เป็นเพียงแค่พระราชาของคนไทยแต่ท่านเป็นพระราชาของโลก มันจะมีพระราชากี่คนในโลกนี้นะที่สามารถ รวมใจคนได้มากขนาดนี้พระราชาที่มีห้องทำงาน อยู่ตามสภาพภูมิอากาศ พื้นที่ นะทุก ตารางนิ้วบนแผ่นดินนี้พระองค์เสด็จไปเกือบหมดทุกที่ในพื้นที่ที่นักการเมืองไม่เคยไปเหยียบย่ำใช่ไหมครับ ดังนั้นวันนี้นะครับ เราก็ต้องเทิดทูนนะครับ จะมีข่าวลืออะไรอะไรกัน จะถูกใส่ร้ายเนี่ยผมก็ยังมั่นคงคนเรานะ ไม่มีพ้นหรอกคำนินทาแต่วันนี้นะครับ สถานการณ์มันเปลี่ยนนะ เราก็ต้องกล้ายอมรับ เพราะเราจะเถียงเราจะสอนลูกเราได้ไงครับ ใช่ไหม เราจะสอนลูกได้ไง เราจะเถียงกับลูกได้ไงเราจะชนะเด็กๆได้ไง ใช่ครับ
กดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาด